โอ้
นายเราเอาเอาหัวใจไม่ออกอ่ะ
โอ้มาทำอะไรดีนี่เนี่ย
เอางี้เราชอบกินตับนะรู้เปล่า อันนี้ลอง
โอ้
กินกินดูอ้ำอ้าว
อ้าวอ้าวอ้าวโอ้โอ้ยโอ้ยเอาตับมาตบหน้าโอ้ กูตายดีกว่า หลักกว่าโลก
มันเล่นยาก
That was not medicine.
โอ้ ไม่ โอ้ โซล่า ไม่น่าตายเลยโชยะ
มันเป็นความผิดของเธอ
All I can tell you about this next procedure is that it will be excruciating.
เอ่ อเอ่อวันนี้นะคะเราจะมาผ่าตัดโซล่ากันค่ะนี่คือโซล่านะคะโซล่าทำอะไรมาเหรอ
หมอผม ผมปวดหัวที่ผ่าตัดหัวใจผมหน่อยเดี๋ยวนะหมอซี่โครงซี่โครงผมหมอนี่จะได้ซี่โครงไม่ได้นะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โซล่านี่ นิ้ว
หมอ
นิ้ว
ผม
นิ้วติดเข้าไปในซี่โครงอะโซล่าอย่าเอานิ้วซี่โครงนิ้วนิ้วนิ้วเอาซี่โครงมาเกี่ยวนิ้วเราดิดื้อตีตี
คุณหมอนั่นแหละเอานิ้วไปเกี่ยวซี่โครงผม
คุณคนไข้คะ
เดี๋ยวมันเล่นปาก
คุณคนไข้ดูนะ
อะไร ดูอะไร โอ้โหหยาบคาย หมอหยาบคาย โอ้โห หมอหยาบคาย
เฮ้ยปลดล็อกความสำเร็จด้วยว่ะ
โอ้ โหเด็กๆห้ามเลียนแบบเดี๋ยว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 หมอหมอทำอะไรหมอหมอโอ้ อะไรของหมอเนี่ยจะรักษาไหมฮะ หมอ หมอเอานี่ไปไกลๆปากมันนะหมอโอ้โห
หยาบคายโซล่าทำไมนายเป็นคนอย่างนี้แล้วนี่มันอุปกรณ์อะไรเยอะแยะเนี่ย
หมอนั่นแหละหยาบคาย
แล้วเราต้องทำอะไรนายป่วยเป็นไรหรอนายบอกเราก่อนตื่นมาบอกเราก่อน
โอ้ มาผ่าตัดหัวใจผมผมมีเสี้ยนตำอยู่ในหัวใจ
นาย เออมีเสี้ยนตำในหัวใจเหรอใช้อะไรผ่าเดีย
ผม ผมอยากผมอยากผมปวดผมปวดหัวใจมานานแล้วผมอยากจะได้หัวใจที่มัน size big กว่านี้อันนี้มันเล็กไป
คุณครูนอกใจนายอ่ะนายถึงมีปัญหาเรื่องหัวใจอ่ะ
ใช่ซะไหนๆล่ะเดี๋ยวหมอหมอนั่นมันขวานหมอหมอนั่นมันขวานนั่นมันขวาน
มันงัดไม่ออกอ่ะแข็งยังเลยอ่ะ
นี่มันซี่โครงนะแล้วโอ้ยแล้วใครเอาขวานมันล้อที่ซี่โครงกันเรา เอาเข้าไปโอ้ย โอ้ย
เอออย่างงี้
โอ้ อ้าว
อ่ะ
อ้าว โอ้มันจะไม่โดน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 
ทำไมมันยากจังเลยอะฮะ
โอ้ย ยังมาถามอีกเหรอหมอได้ไหม
เฮ้ย เฮ้ยแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวอะไรแตกหมออะไรแตก
ซี่โครงไอ้ซี่โครงเริ่มกระเทาะแล้วนายอดทนไว้เราจะช่วยนายให้ได้นายจะต้องมีชีวิตรอด
โอ้ อ๋อ
โอ๊ยโอ๊ยยากจังวะ
หมอได้ใบอนุญาตแพทย์มาจากไหนเนี่ย หมอเอาหมอที่ไหน อะไรวะ โอ
แล้วแบบนี้ไงเอ้ย
้ หมอเอาไปห่างๆเลย
ได้ข่าวว่ามีอาการผิดปกติตรงช้างน้อยไม่หันใช่ไหมคะ
ผมจะ บ้าละใครจะบอกว่าป่วยหัวใจเอามาเชียร์เชียร์อะไรช้างน้อยเรา เอาไป
เอาฝากไว้ก่อน
ห่างๆแล้วมาวางไว้ตรงนี้เนี่ยนะ
ไม่มันอะไรอ่ะอ่า
มี เลื่อยเลื่อย โอ้โห โอ้
เอออันนี้ใช้ได้ผลอันนี้ใช้ได้ผลอยู่
อา อ๋อ
เออ
ปอดปอดผมหมอ ปอดผมอ้า
เออ เออ
อ้า
เออไม่ออกเออเออ
ผมสาบานผมจะฟ้องร้อง
นิ้วติด
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว
นิ้วติด เอานิ้วกันออกมา
เดี๋ยว อะไรอะไรติดนะอะไรติดนะ
นิ้วติดนิ้ว
โอ้ โอ้โห
มันไม่ออกอ่ะนายสงสัยต้องอันนี้แล้วล่ะ
อะไรเดี๋ยวไม้เบสบอลเอาไม้เบสบอลมาทำอะไรนี่มันนี่มันแพทย์นี่มันวงการแพทย์ประเภทไหนเนี่ยโอ้โห
อ๋อ เราหมุนอย่างนี้เหรอ ฟาดลงไปตรงๆเซ
แล้ว มันอกโอ้จะบ้า โอ้ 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 โอ้
อ๋อ
หมอ หมอ
อ๋อกัด
หมอ
อดทนไว้ตอนนี้เราออกมาจะหมดแล้ว
หมอผมว่าหมอผมว่าผมเลือดออกผมเลือดออกในในปอดออก
ไม่เป็นไรเราแค่จะรักษาหัวใจงานส่วนไว้ส่วนอื่นไม่สำคัญอะไรเท่าไหร่
มันสำคัญนี่เว้ย
มันไม่ออกอ่ะเอาเอานี้อันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวก็หายแล้วเดี๋ยวก็สบายแล้ว
โอ้ อ๋อ อ๋อไปไปจากโลกนี้ไอ้อ่า
พูดมากจังเลยจิ้มแม่งอย่างนี้เออ
บอก เอามันไปห่างๆเอามันไปห่างๆเลยเอามันไปห่างๆโอ้ย
นั่นเอาไม่ออกอ่ะนาย
เฮลเฮ
เรา
ล
นี่นายนายเราจำได้ว่าเกมนี้มันใกล้จะมีแบบมันติแล้วใช่ไหม
อย่านอนถามอะไรคุณจุดแสีง
เราจะได้ม ผู้ช่วยอ่ะเรารู้สึกว่าเราทำคนเดียวไม่น่าไหวอ่ะ โอ๊ย เออเออเอ้ย นี่แน่ มันก็ออกนี่นา
หมอ หมอหมออะไรกิ้งออกไปหมอหมอที่อะไรเนี่ยอกผมเออเอา
อะ
หมอ
ปอด เรามาผ่าตัดหัวใจไงไม่ต้องใช้ปอดหรอก
เออ
นายไม่ต้องมีปอดหรอกเชื่อเรา
อ๋อแต่ แล้วผมจะผมจะหายใจยังไงวะ
หายใจทางตูดไปก่อน
บ้าแล้วไม่มีปอดมันไม่มีอะไรหายใจไม่ใช่หรือไง
เออ เออ เออโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไปหมดแล้วไปหมดแล้วไปทุกอย่างยังไม่หัวใจอ่า
เอาไม่ออก โอ๊ยเกะกะนายถอยไปดิถอยไป
โอ้อ่า
ถอยไป
เออ
ถอยไปเอาเอานี่มานี่เอานี่มาก่อนเอามายืมมายืม เออ
เออเออ
ขอบใจที่ช่วยถือให้นะ
เออ เออแม่ครับผมขอโทษครับที่ผมอยู่ได้
ลองหาแม่ทำไม อ้ายมันตกไปแล้วอันนี้ก็ได้วะเออโอ้ย
เอออ๋อ
มันใช้ยากจังเลยอ่ะเรารู้สึกเหมือนเราจับผิดอ่ะ
อ๋อ อ้า อ้า อ้า
โอ้ยนายกำลังจะตายแล้วอ่ะ
โอ้กราบเท้าคุณแม่ที่เคารพครับ ผมขอโทษที่ผมอยู่ได้ถึงแค่ทุกวันนี้
ไม่
ผมเสียใจ
นายอย่าเพิ่งตาย
เสีย
มาเรามาถึงขนาดนี้แล้ว
ใจ
เออเอ้ยเอาไม่ออกเอาหัวใจมา
โอ้
คิดถึงกี้คิดถึงกี้สิ
ว่า บอก กี้ ถ้าได้ยินข้อความนี้ฝากบอกหมอด้วยว่ามันเป็นความผิดของหมอ
อันนี้อะไรอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวตับเอาตับผมไปไหนหมอ มันไม่เกี่ยวอะไรกับหัวใจเลยตับเนี่ย โอ้โหมากิ้งมันหน้าเลย โอ้
นายเราเอาเอาหัวใจไม่ออกอ่ะ
โอ้มาทำอะไรดีนี่เนี่ย
เอางี้เราชอบกินตับนะรู้เปล่า
โอ้เดี๋ยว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 ไม่ใช่ตับเป็ดไม่ใช่ตับห่าน
เดี๋ยวนายลองชิมดู
โอ้ ชิมอะไรชิมอะไรนี่มันตับผม
นี่
โอ้หมอเถื่อนเลย
อันนี้ลอง
โอ้
กินกินดูอ้ำอ้าว
เอออ้าวอ้าวอ้าวโอ้โอ้ยโอ้ยเอาตับมาตบหน้าโอ้ กูตายดีกว่า หลักก่อนโลด
มันเล่นยาก
That was not medicine.
โอ้ ไม่ โอ้ โซล่า ไม่น่าตายเลยโชยะ
มันเป็นความผิดของเธอ
ลองใหม่ดิคราวนี้จะตั้งใจนะ
Now?
ก่อนอื่นเลยหมอ
อะไรล่ะ
ไอเห็นไอคันโยกทางทางซ้ายอ่ะขยื่นมันมาหน่อยก็ดีนะคันเออเออหันไปนิดเออเออให้มันโดนให้มันโดนท้องผมสิไอ
อ๋อ
ไอละอองนั่นแหละ ให้มันโดนท้องผมหน่อยสิ
ทำไมคนไข้ทำเป็นไม่บอกหมออ่ะ
หมอนั่นแหละทำไมทำไม่เป็นนี่บอกว่าต้องของหมอนะ
อย่างนี้เหรออย่างนี้ใช่ปะเอ่อขยับหัวมันลง
ก็หันลงใส่ตัวเองอ่ะ ดึงคันโยกให้มันลงใส่ตัวเอง
ได้ยังมันโดนท้องยังอ่ะมันโดนท้องยัง
เอ อทีนี้ช่วยผ่าตัดดีๆหน่อยเถอะ เอาอะไรดีๆมาผ่าตัดที นะเดี๋ยวโอ๊ยหมอเดี๋ยวนะมันประแจหมอ
เพราะมันไม่ได้เหรอคนไข้โวยวายจังวะ
หมอมาโดนเองเว้ยหมอมาโดนเอ้าอ้าเอ้าอ้า
ก๊อกก๊อกก๊อกอ๋อ
โอ้ยอ้าดึงอะไร
ช่วยกันดึงหน่อย
ดึงอะไรอ้า
โอ้ย ดึงไม่ออกอ่ะนาย
มาถามอีก โอ้ยดูไม่น่ามาทำดูไม่น่ามารักษาที่นี่เลย โอ้
มันเกี่ยวกับไส้อยู่อ่ะ
โห
อ่ะทิ้งไป
อะไรเกี่ยวไส้นะเดี๋ยวอะไรนะ
ซี่โครง ซี่โครง
ซี่โครง
ซี่โครงมันเกี่ยวไส้อยู่อ่ะ
โอ้ โอ้ยโอ้โห
โอ้
มาเจ๊เอา
ย
หมอจะมาอะไรปอดผมใช่ไหมหมอเอาไปเอาแล้วเอามาถูหน้า
อะ เอาเอาไปหายเอาไปหายใจก่อนนะ
ว้ายจะบ้า
<laughs>
ใครเขาใช้ปอดหายใจแบบนี้เนี่ย
มาแล้วลูกปั้นธานอสธานอสช่วยโซลาได้
เดี๋ยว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 อ้า โอ้ยโอ้โหหมอโอ้แต่โอ้โหโอ้โห
โอ้ย โอ้โห
โอ้โอ้
เฮ้ยต้องใช้ใช้ได้ดีเหมือนกันนะเนี่ยลูกปั้นธานอส
อ๋อเอาโอ้ยหมดแล้วหมดแล้วซี่โครงอ๋อรู้สึกจะไม่เหลือแล้ว
อ๋อ เฮ้ยใช้ได้ดี
เออ
ซี่โครงไม่เหลือแล้วเนี่ยโซล่าอะ
เออ เออ
เอาปอดออกมาอีกข้างนึง
เออเดี๋ยวจะออกมาแล้ว
วาง โอ้ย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 
โอ้พระเจ้า
อะ ลอง
ก็มาลูบหน้า
ลองชิมดูลองชิมดู
จะบ้าแล้วปอดฉันนะ
<laughs> เอาอันไหนผ่าได้อ่ะอันนี้ได้ปะมีแกะสลักเฮ้ยมันยากจังเลยนาย
โดนแต่ซี่โครงเนี่ยให้ตายเถอะ
แล้วว่ามันยากมากเดี๋ยวนะมัน
ไอ้หมอหมอนี่แหละโอ้หมอนี่แหละได้ไปประกอบอาชีพจากไหนนะ
ลงฆ่าสัตว์
ฮะ
<laughs>
หมอเป็นหมอได้ไงเนี่ย
เป็นหมอลิง
โอ้ ย
โอ้
หมอลิงคืออะไรผมไม่ใช่ลิงอ่ะ
ย มันยากอะนาย
เออ
ทนไข้รอก่อนหมอตะคริวกินมือ
ไอ้หมอมีโอ
เออ้ เอ้ย นี่ไงได้แล้ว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 
เอออ้าว
เออ สำเร็จแล้วเว้ย อึ๊บ
เออเออ
นี่ไงแล้วไงต่อ
เออ หมอเห็นในเครื่องทางขวาไหมที่มันเป็นสามสามสามแท่งนั่นน่ะเอาหัวใจผมไปใส่มัน
ฮะ
ไอ้เครื่องที่มันเหมือนวัดมิเตอร์แล้วจะอย่าเอาไปแทงเอาไปใส่หัวใจ
อันนี้เหรอ
โอ้ยมีใครเป็นหมอกันแน่เนี่ยแทงมันเข้าไปแทงมันไปเลย แล้วก็ดึงขึ้นมา เอาเอาหัวใจผมไปจ่อกับไอ้เครื่องที่มันกำลังฮิวอยู่เออเออเดี๋ยวหัวใจมันก็ทำงานดีเอง
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
อื มอืมอืม
เสร็จยัง
หมอไม่เห็นเว้ยอืมอ่ะ
อ้าว
หมอ เมื่อกี้เสียงอะไรอะหมอ
มันเด้งไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ
ฮะ
หัวใจนายเด้งไปไหนอ่ะ
ฮะ นานี้
มันฮิวเสร็จแล้วมันก็เด้งดึงแล้วมันก็จากไปเลยอ่ะ
ชิหายแล้ว
เอาแล้วไงต่ออ่ะ
เอ่อ ตู้เย็นหมอนี่มีของสำรองไหม
เฮ้ยตู้เย็นเหรอเนี่ยเหรอ
หมอผม
เปิดดิเฮ้ยหัวใจ
เอ้ย หมอผมว่าผมได้กินแซนด์วิชผมขอกินหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ เฮ้ยมีหัวใจสองอันนะอันหนึ่งหัวใจหมูอันหนึ่งหัวใจกลัวเอาไหน
อ่ะ เดี๋ยวนะมันไม่ใช่หัวใจของมนุษย์ไม่ใช่เหรอ
อ๋อพูดผิดอันอันหนึ่งหัวใจลิงอันหนึ่งหัวใจนกอ่ะหัวใจไก่
มันต่างกว่ามันต่างจากเมื่อกี้ตรงไหนเนี่ยแค่เปลี่ยนสปีชีส์สัตว์เองไม่ใช่เหรอ
หยิบยากอ่ะเราว่าคนไข้อ่ะ ควรพิจารณาก่อนจะมาหาหมออ่ะ
ทีแรกก็ไม่คิดหรอกตอนนี้คิดแล้ว คิดแล้วว่าไม่น่ามาเลย
อ่ะ หมอให้นะ จากหัวใจของคนไข้ที่เสียไปอ่ะหมอให้แถมไปสองเป็นอีกอันนึง
มันจะผ่านได้ยังไงล่ะ
แล้ว แล้วหมอขอบอกเลยว่า คนไข้อ่ะคงไม่มีโอกาสรอดแล้วแหละหมอขอโทษด้วยนะ
แล้ว
นะคนไข้เขาหน้าไปหาหมอคนอื่นอย่ามาหาหมอเข้าใจเปล่าเออปอดปอดปอดแล้วหมอคืนปอดให้
โอ้ย
อ่ะ เอาไป
โอ้ยดูโอ้โหโอ้โห่
ไม อย่าตกดกอย่าตกเออนั่นแหละอย่าตก หมอแถมหัวทานอสให้ด้วยอะตกไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาทำไมเอามาทำไม
อ่ะหมอหมอว่ามันยากเกินไปหมอว่าหมอจะปิดคลินิกแล้วอ่ะคนไข้
อ๋อ
หมอขอ
อ๋อ
อ่ะหมอแถม
แล้ว
ดินสอจากเรื่องจอห์นวิก
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอหมอจะปิดก็ไม่ต้องแถมอะไรเข้ามาในนี้
ฮะ หมอจะหมอจะลาออกแล้วอ่ะหมอให้ดินสอจากเรื่องจอห์นวิกเลยนะ
หมอ ก่อนโลกที่โหดร้าย
ลาก่อน คนไข้ขอจับไข่ทีนึง
หมอ
It's doctor-assisted homicide!
แล้วว่าเราคงไม่เหมาะกับอาชีพหมออ่ะ
สติกเกอร์ไลน์ Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ